Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smart จี ซี Channel นะครับ วันนี้เราจะมีตัวของมอเตอร์ไซค์นะครับเพิ่งไปออกมาสดๆร้อนๆกับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของล้อแม็กนะครับ นี่ครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้นะครับล้อแม็กนี่ล้อแม็กสองฝั่งเลยนะครับแล้วจะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวของ สิ่งที่เราชอบนะครับ ก็จะเป็นตัวของสีเลยนะครับ ปีนี้สีค่อนข้างสวย นะครับ เป็นสีโทนเทา น้ำเงิน ซึ่ง ถูกโฉลกมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอ้โห กับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ นี่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เบาะจะเป็นตัวสีน้ำเงินตัดกระดำนะครับ ตรงนี้ชอบมากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ สีที่เป็นเทานะครับ ออกเทา แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะมีสองจุดนะครับ ก็จะเป็นตัวของ ด้านข้างกับด้านบนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านบน นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ ตัวนี้ผมติดกันลายมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเบาะเบาะของเราจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับ จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีตัวของอ่าแผ่นสะท้อนแสงนะที่บอกกันนะครับ อ่า นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าของตัวของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีโทนออกสีดำนะครับ เป็นเทา แล้วก็จะเป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ Daylight นะครับ สวยเลย ตะกร้าผมติดมาแล้วนะครับ ส่วนดิสเบรกนะครับ นี่ เบรกหน้านะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วส่วนล้อ ล้อจะเป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็จะเป็นยางนะครับ ตัวนี้เนาะ ยาง บังโคลนหน้านะครับ ตัวนี้ อ่า ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อนะเป็นที่พักเท้า ส่วนโช้ค โช้คหลังนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เนาะ สีขาว อาร์มจะเป็นสีเงินนะครับ อ่ะ กันลายติดมาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าปัดกันบ้างครับ อ่า หน้าปัดของเราจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นตัวของเกบอกน้ำมันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตัวของจำนวนกิโลที่ขี่ไปนะครับ ตัว N ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเกียร์ว่าง นี่ ตัว N ตัวนี้ก็คือเป็นเกียร์นะครับ มีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็จะมีโลโก้ของ Honda อยู่ตรงนี้นะ ส่วน ฟังก์ชันอันนี้ก็จะมีแต่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสตาร์ทมือ อ่า สตาร์ทมือนะครับ